กับช่องBASBAS X2 นะฮะ มานะครับผมคู่ที่หนึ่งครับวันนี้มา late หน่อยพอดีไปส่งเพื่อนมานะฮะ ก็มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้นะ ฮัลโหลได้ยินเปล่าน่าจะได้ยินนะฮะ คู่แรกเปิดมาครับผมเป็นทางด้านทีมตำนานเจอกับ DC Marvel นะครับผม มาดูกันว่าคู่นี้ใครจะเข้ารอบต่อไปฮะ ทางด้านผัว AV ฮะ ยิงปะทะกันอยู่และตัวเองเลือดเหลือน้อยจัดนะฮะกำลังจะโดนโถม แล้วเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะจังหวะนี้เขี่ยวไปก่อนนะ สำหรับซีว่าฮะยืนค้ำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทางด้านสาวอ้วนฮะ ยิงกันอยู่แต่เลือกที่จะไม่ซื้อปืนฮะเลือกใช้ปืนพกธรรมดานั่นเองฮะแล้วเปิดโคโน่กันอยู่ โคโน่ก็จะหมดก่อนแล้วโคโน่ สาวอ้วนหมดก่อนนะและปาดไปตัวเองกำลังจะน็อกดาวน์ เต่าอ้วนกำลังจะน็อกดาวน์แล้วเจอกันฮะปาดไปเรียบร้อยน็อกหนึ่ง ทางด้าน DC มาเวลน็อกไปถึงหนึ่งเองนะฮะ นี่มาซ้อนเพื่อนไว้แต่น็อกไปสองฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดอะสำหรับตำนานไอซ์ฮะเก็บไปสองเลยว่ะ แฟนโฟปะทะกันอยู่กับ ตำนานกระปอมฮะ โอ้โหบอกเลยว่าเดือดจัดคู่นี้และเปิดโคโน่มาวิ่งจู้กันไปใส่หมัดนะฮะจังหวะนี้น่าจะกระสุนหมดหรือเปล่าเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปฮะ เหลือเขาก็สุดท้ายครับตอนนั้นเรียบร้อยผมโดนซีว่าเก็บออกไปได้1-0เป็นทางด้านดีเดเอ็มเดวอะไรล่ะ DC ผมที่นำไปก่อน1-0เกม มาผม รายชื่อของตำนานนะผมมีตำนานไอซ์ตำนานกระปอมแล้วก็ผัวเอวี่ฮะแล้วก็ตำนานต้าทางด้าน DC มาเวมีแฟนโฟ ซีว่าต่าวอ้วนและคนนี้ชื่ออะไรวะคนนี้เห็นเล่นโหดนะคนนี้เล่นโหดนะ ยิงหัวโคตรแจ่มเลยคนเนี้ย ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจว่ะอ่านไม่ได้ด้วยภู อาร์มเหรอ อาร์มปะเรียกอาร์มได้ปะ ผมเรียกอาร์มดีกว่าทุกคน ไม่รู้ชื่ออะไรผมอ่านไม่ออกนะฮะ คู่แรกเปิดมาก็เดือดแล้วฮะสำหรับอ๋อน็อกหนึ่งไปเลย อ๋อแล้วไปต่อยแฟนโฟมาได้แล้วเพื่อนจ่อไอวอลอยู่ชิว่าออกมาแล้วปาดไปเอ้ยเอ้ายังไม่ตายเอ้ายังไงคู่นี้เรียบร้อยน็อกดาวน์ไปฮะมีโคโน่อยู่แต่ซ้ำไปศพออกไปก่อนโคโน่หมดน่าจะไม่รอดนะคนนี้แต่วิ่งถอยไปตั้งหลักก่อนนะทางด้านมาซ้อนได้ทันสำหรับตำนานเนี่ยเล่นโคตรพลาดนะฮะเสียไป2ในต้นเกมส่วนทางด้าน DC เสียแค่ไป1นะฮะ ตอนนี้คือ3-2นะฮะมาดูทางด้าน DC กันบ้างฮะเต่าอ้วน ไม่ได้อ้วนนะเนี่ยดูผอมเยอะไปเลย มา DC Arm นะครับเดี๋ยวเปิดเพลงดีกว่า คือวันนี้ผมมาช้านิดนึงครับเพราะว่า เล่นบอลเสร็จก็ประมาณ6 โมงแล้ว พอเข้า6 โมง 6:15 นะฮะ
กิจกรรมใหม่ศุกร์สองขั้วดวล
แล้วก็อาบน้ำมาแล้วก็ไปตลาดอีกเพิ่งกลับประมาณ1 ทุ่มเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ไปส่งเพื่อนอีกก็กลับมาเมื่อกี้นี่เลยฮะ กลับมาตอน 1 ทุ่ม 46นะฮะพอถึงปุ๊บเห็นเขารอผมก็เลยเข้ามาเลยฮะเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปครับ ตาอ้วนนะเก็บเอวี่ไป ตำนานต้าคนสุดท้ายเล่นเป็นฟาร์มันน่าจะรอดยากนะฮะแล้วเลือกที่จะเสี่ยงไปยิงนะฮะ แล้วเจอกับซีว่าซีว่าส่วนกลับมาเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้2-0นะสำหรับ DC Marvel
จอยไปกับความลงตัวของปี
จอยแม่มึงอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอา ไอ้นั่นก่อน เอาของกินก่อนพอดียังไม่ได้แดกเลยวันเนี้ย ขอเป็นในคำหยาบด้วยนะโทษที ตำนานกระปอมฮะยังไม่ได้คิวเลยฮะกับผัวเอวี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มาผมน็อกดาวน์ไปฮะผมตำนานกระปอม ซีวีก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วแต่โดนเก็บไว้ก่อนและแฟนโฟโดนเก็บออกไปแล้วเหลืออาร์มกับเต่าอ้วนนะเต่าอ้วนกำลังจะโดนปะทะกับนี่ฮะตำนานไอ แล้วเอ้าเจอกับนี่แน่เลยให้ดักหรือเปล่าไม่ดักครับเพราะว่ายังไม่รู้ครับตำนานไอครับผมเห็นตัวไปด้านหน้าแต่ยังไม่เปิดจุดตัวเองครับเพื่อจะไม่ได้รู้นี่ฮะ ยืนดักกันอยู่น่าจะรู้ดีว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะส่วนตำนานต้าเรียบร้อยโดนเขี่ยเต่าอ้วนเป็นคนเก็บนะเลือกไปจับไปเก็บของก็ได้ลูกซองด้วยว่ะ เฮ้ยฉลาดว่ะ ได้ด้วยและปาดไปก็เรียบร้อยเดี๋ยวครับผมบุนโดอาร์มเก็บ 3-0 นะคู่นี้ ทางด้านตำนานเนี่ยจะแก้เกมยังไง เพราะว่าโดนนำไป 3-0 เลย ประชิดบ้านมาไอ้ประชิดบ้านเขียว3คน4คนเลยเหรอ ใครอยู่บ้านนั้นบ้างอะ ไม่มีนะ <coughs> อร่อย <laughs> ตำนานไอ้อะ ทีมตำนานเนี่ยเขาใส่ชุดนักโทษหมดเลยนะ M6F ว่ะเอาเรื่องว่ะ ไหนวะ เนี่ย เอาไหน M6F เอ้า ไหน M6F วะ มาเนี่ย จะเริ่มปะทะแล้วครับทีนี้ เฮ้ยไปอย่างนั้นเลยเหรอ เห็นตัวแล้วก็ปาดไปหนึ่งที เต่าอ้วนฮะปะทะแล้ว อ๋อเดือดกันแล้วคุณนี้ เฮ้ย เอา เฮ้ยเกมพลิกบนนี่ เอา 1-1 เรียบร้อย DC จะได้เปรียบนะเมื่อกี้แต่กลายเป็นเสียเปรียบเฉยครับเพราะว่า โดนระเบิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นน็อก2ทีเดียวเลยอะ แล้วก็ เห็นซีว่าน็อกไปแล้วก็เหลืออาร์มสุดท้ายแล้วก็ อาร์มไปปาดได้หนึ่งแล้วก็โดนสวนกลับมา ผลคลิปเนี่ยภายในวิเดียวก็แตกเลยนะ คนที่โดนสัตว์คนที่ยิงเล่นปืนวิกเตอร์เนี่ยก็คือหรือปืนคิดเนี่ย ถ้าศัตรูโดนอ่ะต้องรีบตั้ง ice wall ฮะ ไม่งั้นแตกไม่งั้นตาย1,000,000%เฮ้ยตำนานไอ้เขาหลัง มาว่าเขาหลังเนียนๆเนียนๆปัดไปหนึ่งปาดไปโอ้โหแต่เขามีโคโน่ฮะ เอาว่ะ แต่โดนล้วงเหมือนกันนะ โดนอาร์มล้วงไป โอ้โห อ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้า 5-1แล้วเหรอ มาดูกันว่า DC จะจบเกมแบบ 7-1 หรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่รอบแรกเนี่ยมันจะไม่ตึงเท่าไหร่ไง มันต้องรอบแคบๆมันถึงจะตึงนะฮะ คู่นี้ไม่ค่อย จากที่ดูเมื่อวานนะครับผมทั้ง4คู่4เกมนะฮะ ก็ 7-0 ไป3เกม 7-0 ไป3คู่แล้วก็ 7-1 ไป1คู่นะฮะมาดู วันนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะจะเหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่า ถ้าเหมือนกับเมื่อวานนี้ก็ confirm แล้วว่ารอบ32ทีมรอบ32ทีมเนี่ยมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ โอเคนะ <coughs> โหระเบิดรัวรัวรัวรินเอนเดฟิซิโตเอนเดฟิซิเต เฮ้ยผัวเอฟวียังไม่ได้คิวเลยว่ะ
ผมรักไอแดดอุ่นๆในยามเช้า
จะเป็นตัวแปรของเกมนี้หรือเปล่าฮะตัวแปร เขาจะเป็นจุดด้อยของทีมหรือเปล่าเราต้องมาดูกันฮะ เรียบร้อยโอ้ยนกสองว่ะ ใครปาระเบิดวะน่าเต่าอ้วน เกินไป แล้วก็น่าจะโดนโถมและปาดออกมาก็เรียบร้อยเดี๋ยวโดนส่วนกลับไปเป็นทางด้านตำนานของเรือคนสุดท้ายน่าจะตายวงนะฮะ นั่นไง 6-1 ฮะคู่นี้ ใกล้จะจบเต็มทีแล้วฮะ ตอนนี้กินเวลาคู่ที่2ไปนะฮะมันเกิดจากผมและที่มาช้านะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูว่าคู่2สร้างหรือยังคลิปนี้อาจจะลงก่อนคู่2นะฮะ ใช่น่าจะลงแบบ2คลิป2คลิปเลยอะ โอ้สับค้างว่ะ เดี๋ยว จับภาพฝั่งนี้กันบ้างฮะโอ้โห ตำนานยังไม่มีตัว ดันสักคนนะฮะดูจากลักษณะแล้ว อุ้ย เปิดโคโนวิ่งไปฮะแล้วตั้งวอลไป ไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวยืนคุมซีว่าเลยนะฮะ ตำนานไอ้กำลังจะโดนฮะนี่ฮะเห็นหัวนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายถ้าโผล่ออกจาก วงล้อวงของโคโน่เนี่ยมันก็จะ โดนแบบนี้นะฮะ มันยิงได้นะฮะ นี่ปาดไปเอามีตัวโดนชาร์จว่ะ ตาโดนชาร์จเรียบร้อยนอกดาวไป2เหลือ เอาหมดตี้จบเกมครับเป็นทางด้านDC Marvel ที่เอาชนะไป7-1ครับเหลือเชื่อคู่นี้ เจอกันใหม่ฮะคู่ที่2